ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวรหัสของผมเหมือนกันนะ ที่เล่นเกมนี้มา มากกว่าหนึ่งเดือนละกัน เริ่มจากหน้าโปรไฟล์ ชื่อโบแรงเอสมีวงเล็บ อยู่ชมรม Shadow Cat ยู ไอ ดี หกห้าหกสองห้าหนึ่ง วันที่เริ่มงานผมเริ่มงานวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสาม นี่เดือนอะไรเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เลเวล เก้าสิบสอง เลเวลคาเฟ่ สิบหก ศูนย์ฝึกฝนชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เนื้อเรื่องหลัก ยี่สิบเอ็ด ขีดเจ็ด ตัวที่ตั้งก็ประมาณนี้ ส่วนเรื่องตรา ก็มีแค่นี้แหละ เอาล่ะ เข้าประเด็นหลักกันเลย เรื่องตัวละครที่ผมปั้น และสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้เนี่ย จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับ ตัวที่ผมเล่นหลักๆใน ไอ ดี เลยนะ ก็จะเป็น นากิต้า ใช่ไหมเนี่ย ดานิก้า นะครับ เซกิ หยุนเผย แล้วก็อาซึระ นี่เป็นตีหลักผม แล้วก็จะพาไปดูอุปกรณ์นะครับ แบบคร่าวๆนะ แต้ม ซี พี รวมเนี่ย คือ หนึ่งแสนแปดพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ แต่ก็ เอ ที เค หกพันเก้าร้อยแปดสิบแปด Defense สี่พัน เป๊ะ เอช พี สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด อัตราเจาะเกราะ สี่สิบสามจุดแปดหก อัตราอดทน ยี่สิบเก้าจุดสามสี่ อัตราคี ห้าสิบสี่จุดสองเจ็ด และ damage คีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ผมขอพูดแค่นี้นะครับ ในส่วนของ เอ่อ ดานิก้า โซมา เซกิ เอาตัวที่หลักก่อน จะมีแต้ม ซี พี อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันแปดร้อยสิบหก จะเป็น เอ่อ เอ ที เค อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยแปดสิบสี่ Defense สี่พันหกร้อยยี่สิบห้า เอช พี เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง เอ้ย ขออภัยด้วย สองหมื่นสองพันเจ็ดสิบเก้า หน่วย จะมีแค่นี้มีอัตราอดทน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต้านทานคี สามสิบ ต้านทาน เอ้ย ต้านทานอัตราคี สามสิบ แล้วก็ต้านทาน damage คี ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คร่าวๆนะ เพราะมันเป็นตัวแท้งอะเนาะ เรื่อง skill สรุปอุปกรณ์อะไรขอคลิปหน้าแล้วกัน ดูตัวไอดีหลักก่อน หยุนเผย สี่ดาว ซี พี อยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม แล้วก็มี damage อยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบหก damage จะเยอะหน่อย defense สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เอช พี หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสอง บอกเลยว่าบางเฉียบครับ เลือดน้อย อัตราการอดทนก็คือ สองจุดเก้าเก้า ต้านทานคี ต้านทานคีอยู่ไหนวะ ต้านทาน damage คีห้า โอ้โห กูใส่อุปกรณ์อะไรให้แม่งวะ บางเฉียบ defense damage จอก เอ่อ สีทองก็เยอะ แต่ของเพิ่มเลือดน้อยจังวะ มีไม่กี่อัน ตาลายขออภัยกันด้วยนะครับ และเราเนี่ยก็มาอยู่กับตัวสุดท้ายกันแล้วนะ เสียงผมอาจจะเบาๆหน่อย ก็ต้องขออภัยกันนะครับ มีเสียงนู่นเสียงนี้เข้าด้วย เออก็ นั่นแหละ เสียงผมมันได้แค่นี้ ช่วงนี้ทำคลิปช้า อัดเนี่ยวันที่ ยี่สิบแปด ใช่ไหมวะ อัดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะพฤษภา ลงคลิปน่าจะเดือนหน้าเลยอ่ะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ขอบคุณนะครับที่ดู คลิปนี้ไม่ยาวหรอก ไม่เกินสิบนาที ไม่ถึงด้วย เข้าเรื่องกันต่อเลย โดยในส่วนของอาซึระเนี่ยจะมีแต้ม ซี พี อยู่ที่ หนึ่งแสนหกร้อยแปดสิบเจ็ด ทุกคนเนี่ยจะเห็นว่า ซี พี เนี่ย หนึ่งแสนขึ้นทุกตัวนะ ที่เป็นตัวหลัก ได้มาจาก ซี พี พื้นฐาน ค่าอัปเกรด ค่าปลด limit อืม อุปสิทธิ์อุปกรณ์บรรลัคอสตูนรูปทำระบบ โอเค ตอนนี้อุปกรณ์ stat damage อยู่ที่ หกพันหกร้อยสามสิบห้า defense สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด เอช พี หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบแปด เจาะเกราะ หกจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ อดทน แปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical สามสิบสี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ damage คริ สองร้อยสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต้านทาน อัตราคริ สองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ต้านทาน damage คริ สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับโบนัสกับฟูเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับโล่เพิ่มขึ้น สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีโชค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ศูนย์ดาว เราปั้นอยู่ขึ้นสามดาวจะแรงมากตัวนี้ พูดซะละเอียดเลย คือตัวนี้เห็นไหม อัตราคริน้อยมาก เพราะผมเน้นไปที่อุปกรณ์เนี่ยที่ใช้ ใช้เป็นเซต damage คริครับ ใส่ damage คริรัวๆ เนื่องจากตัวนี้เนี่ยจะมี skill คือ skill ปิดก่อน ulti สร้าง damage สองเท่าของ damage critical แล้วก็ skill นี่ แรงตามอัด damage critical คือ ulti นะมันค่อนข้าง bug บ่อยนะครับ เล่นก็ใช้ดวงหน่อย ไม่ bug แสนขึ้น แน่นอนหลักแสน ตีทีขี้แตกหมดอะส่วนแนวทางการอัพตัวของผมเนี่ยก็นี่ หยุนซาน ตัวนี้ตัว beta นะ เป็นตัวตีคำสาปแรงมาก skill ก็ปกติ เป็นตัวเจาะโล่ครับ อีกตัวก็จะเป็นในส่วนอีกอีกหลายตัวเลย ยกตัวอย่างมาแล้วกัน ก็จะเป็น นี่โกโก้บอกเลยตัวนี้แรงมาก ยิงทีหมื่นขึ้นนะครับ นี่เพิ่งเวลห้าสิบปั้นหกดาว อุปกรณ์ เอส อาร์ ธรรมดา ไม่ได้อัพ ตัวอะไรอีกที่อยากปั้น เอ่อ อัญญารอขึ้นเจ็ดดาว โคโค่ หยุนเฟย หยุนเผยขอโทษครับ หยุนเผย เอส อาร์ ตัวนี้ก็เก่งนะ เป็นตัว sup นี่ ตัว buff แนะนำสำหรับคนที่เล่นตัวที่มี skill เกี่ยวกับ damage สุดท้ายนะ damage สุดท้ายคืออะไร damage สุดท้ายเนี่ยจะเป็น stat อันนี้ดูไม่ได้หรอก damage สุดท้ายมันคือ stat นั่นแหละครับอย่างเช่นตัวนี้ damage สุดท้าย เอ่อ ผมไม่รู้ดิ มันคือตัว buff นั่นแหละ buff damage สุดท้าย ผมก็ต้องเดินหา โอ้โห ดีจริงๆ damage สุดท้ายก็คือ damage สุดท้ายนั่นแหละ และตรงนี้อุปกรณ์ เห็นได้ว่าผมอัพไม่เต็มนะ ใส่เป็นต้านทานคีแล้วก็อัตราคีต้านทานคีสี่อัน อุปกรณ์นะ แล้วก็เป็นอัตราคีสองอัน หกอันพอดี ตีโคตรแรง ตัว sup จริงไหม ผมไม่รู้ แต่ตีแรงมาก แล้วก็ในส่วนของ ulti เนี่ยจะเป็น buff เจาะเกราะให้ทุกคน ขอย้ำนะ ทุกคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ buff อัตราคีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลย ulti buff แบบชิบหายวายวอด ใครมีก็มันแจกฟรีอยู่ตอนเนี้ยแค่ login เป็นเวลาสอง turn นะ ยิ่งดาวเยอะ ยิ่ง buff แรง โอ้โห ผมคันนี้ผมไม่อัพต่อ ข้อเสียหลักๆเลย แม่งขึ้นโคตรยาก ดูครับ โมดูล คนที่เคยอัพตัวใช้โมดูลจะรู้ว่าแม่งยากแค่ไหน ขอพูดคำว่าแม่งเลยแล้วกันนะ เป็นตัวที่แบบ โอ้โห เอาปลาทาเหยียบหน้ายังได้ครับ ปั่นยากมาก ยากจริง แต่ตัวเก่งจริงครับ ถึงมันจะยากแต่ก็เก่ง ตัวแนะนำสำหรับความคิดผมนะ มี S S เป็นตัวที่ยืนสู้ได้ดีมาก เนื่องจากมี skill เนี่ย วิถีแผนการ และการโจมตีติดดูดเลือดครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่สร้าง คุณสร้าง หนึ่งพัน คุณดูดไป สองร้อย ดูดแรงนะ ตัวที่ยืนสู้ได้ดีมาก ถ้าคุณไม่โดน burst ตายก่อนนะยืนสู้เลย ก็มีนี่ แคลอ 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 แคลอดีกว่า ตัวฮิว ฮิวหมู่ แล้วก็มี skill ตี ขึ้นหกดาว ulti heal ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ดีมาก คุณเล่นแคลอนะ คุณเล่นตัวนี้ นี่ ยุนเผยนี่ดีกว่าครับ ฮิวเป็น wave ดีมาก ถ้าคุณไม่โดน burst อะ ถ้าโดนกัน burst ก็เอาไอ้ตุ๊กตากระต่ายไป มีอาตัวเด้งเกาะ อินะตัวยั่วยุ อินะยั่วยุ โกโก้ เอส เอ่อ ริปเปอร์ โอเค คลิปนี้ยาวเกินไปละ ก็มาพูดคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับตัวที่ผมจะอัพต่อ มีตัวที่แนะนำอยู่ช่วงท้ายคลิปคือช่วงนี้ แล้วความคิดผมนะ คือตัวพวกนี้เล่นได้แน่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลุย story เก็บด่านลงผนึกได้หมด พี วี พี อาจจะไม่ดีมากนะ เพราะตัวมันก็ไม่ได้เก่งเหมือนตัว beta บางตัวสู้ไม่ได้เลยแหละ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Sea of Curse นะ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและขออภัยกับเสียงที่เบาด้วยนะครับ